อมรวิลเลจกรุ๊ปภูมิใจเสนอ ทรี ดี Land ให้เสียงภาษาไทย ท่ามกลางห้านิคมอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ บ่อวินไทยแดงสุดยอดทำเล เกิดขึ้นแล้วสวรรค์ใหม่สำหรับทำเลทอง ที่นี่อมรวิลเลจเพลส ด้วยรัศมี ห้าถึงสิบ กิโลเมตรจากโครงการ จึงสามารถเดินทางเข้าสู่นิคมต่างๆ ได้ภายใน สิบ นาทีเท่านั้น พบกับอมรวิลเลจเพลส ที่อมรวิลเลจเพลสท่านจะได้พบกับถนนแบบบุรวาที่สวยงามร่มรื่นกว้างใหญ่ ด้วยการออกแบบอย่างดี เราจึงวางระบบสายไฟไว้ด้านหลัง ไม่บดบังอาคาร และทำให้ต้นไม้ในโครงการเจริญเติบโตได้อย่างเต็มที่ เป็นถนนที่สวยงามร่มรื่นเหมาะแก่การพักอาศัย ด้วยการออกแบบอย่างพิถีพิถันทุกตัวอาคาร เราจึงใส่ใจทุกรายละเอียด และเราให้ทุกรายละเอียด ทั้งเฟอร์นิเจอร์ โต๊ะ ตู้ เตียง air condition เราให้ ทีวีเราให้ เครื่องทำน้ำอุ่นเราให้ ไมโครเวฟเราให้ ที่นี่อมรวิลเลจเพลส ทั้ง fully furnished และ fully electric อมรวิลเลจเพลส มีพื้นที่โครงการถึง สิบเอ็ด ไร่ ทำให้เราสามารถสร้างอาคารได้ถึง สิบเอ็ด อาคาร แต่ไม่ เราสร้างเพียง เจ็ด อาคารเท่านั้น
แล้วทำไรอะ
เราทำที่จอดรถ เราทำฟิตเนส เราทำสระว่ายน้ำ ถูกใจให้ฟรี ทำดีให้เบิ้ล เฮ้ย จะช้าอยู่ใหญ่ ก็ให้สักขนาดนี้ ให้รีบมาจอง นั่นอย่างนั้น ที่นี่สำนักงานขายอมรวิลเลจเพลส ถนนห้วยปราบ แยกหนองก้างปลา โทร ศูนย์ แปด แปด สอง สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า สาม ที่นี่อมรวิลเลจเพลส